ตัวช่วยในการตัดท่อ พี วี ซี ภายใน สอง วินาที เริ่ม หนึ่ง สอง ค่ะ แม่นยำตัดสวยกรรไกรตัดท่อ Rowel ตัวนี้ให้แบตมาหนึ่งก้อนที่ตัดได้ถึง เก้าร้อย ครั้งเลย เฮ้ย ทีนี้ก็ไม่ต้องเมื่อยมือแล้วค่ะ
อ่า
เพราะว่าหน้างานจริงมันไม่ได้อยู่แค่บนโต๊ะ ยังต้องขึ้นที่สูงเพื่อตัด หรือเข้าไปในที่แคบ ข้อจำกัดพวกนี้ลืมไปได้เลยค่ะ ตัดได้อย่างแม่นยำควบคุมการตัดได้ดี แล้วก็ไม่ทำให้ท่อเสียด้วย หยอดน้ำมันให้กับใบมีดที่เคลือบเทฟลอนมาด้วย มีความคมแล้วก็แข็งแรงมาก ตัดได้ทุกท่อไม่ว่าจะเป็นท่อ พี พี ท่อ พี อี เอช ดี พี อี หรือว่า แอล ดี พี อี มี Safety Switch มาให้ป้องกันการกดโดยไม่ตั้งใจด้วยค่ะ รับประกันสินค้า หนึ่ง ปีเต็มนะ ครบกว่าทุกงานช่างจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกัน
ตีเสร็จกดนี่สองที่
นี่ก็เป็นการทดสอบการตัดท่อสีหุนทั้ง สาม ประเภทเลยนะคะ ตัดท่อได้ใหญ่สูงสุดเนี่ย สี่สิบสอง มิลลิเมตรเลย แล้วเราไปดูวิธีการเก็บใบกันค่ะ
แล้ว เราก็กดปุ่มนี้
เมื่อเรากดครบ สิบวินาทีนะคะตัวของใบมีดก็จะเก็บ
ปุ่มปุ่มสวิตช์นะคะค้างไว้สิบวินาทีค่ะหนึ่งสองสาม
ไว้ในที่ปลอดภัยเลยค่ะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สำหรับพี่ๆนะคะที่อยากใช้ตัวของกรรไกรตัดท่อไร้สายนะคะ ตัวนี้จะมีหน้าจอบอก status ในเรื่องของแบตเตอรี่และจำนวนครั้งที่เราตัดไว้ด้วย ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น และดู status แบตเตอรี่ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ สนใจสามารถซื้อได้ที่ Rowel ทั่วประเทศเลยนะคะ